รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผู้ชมครับ GMM Z Service เคลียร์ทุกคำถามตามทุกคำตอบมาแล้วนะครับ อยู่กับอาร์ตนะครับผมที่สำคัญนะฮะวันนี้ใครที่มีคำถามที่ฝากเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงที่สองนะครับพี่เดียวจะมาเคลียร์ทุกคำทุกปัญหาของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คำถามของใครนะฮะที่ได้นำมาออกอากาศวันนี้เรามีของรางวัลมอบให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคำถามที่ได้คัดเลือกมาจากแฟนเพจนะฮะจะได้ของรางวัลเป็นของที่ระลึกจากฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนี่เลยปั๊บนี่นะฮะ แล้วก็สามารถฝากคำถามได้นะฮะที่แฟนเพจของ GMM Z นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม แซท ที วี แล้วคลิกที่เมนู GMM Z Care ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้ Go Package นะฮะก็สามารถโทรมาฝากคำถามกับเราได้หมายเลขโทรศัพท์นี่ฮะตามหน้าจอของเรานี่นะครับ ก็ของรางวัลก็จะเป็น Go Package จากกล่อง GMM Z ไปเลยหนึ่งปีเต็มส่วนใครที่ใช้ Go Package อยู่แล้วนะฮะก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งปีเลยนะฮะแต่ต้องขอย้ำว่าสำหรับลูกค้า GMM Z เท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาตอนนี้อัปเดตข่าวสารสำหรับกล่อง GMM Z กันสักหน่อยนะฮะมาเริ่มต้นกับซีรีส์ครอบครัวของเหล่าแม่มดกันครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Witches of East End ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวของโบแชมป์นะฮะโจแอนนากับลูกสาวสองคนของเธอเฟรย่าสาวบาร์เทนเดอร์สุดเฟี้ยวเลยนะฮะแล้วก็มีอินกริดสาวบรรณารักษ์ขี้อายซึ่งทั้งสองก็ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลของตัวเองเนี่ยนะฮะรวมถึงพลังของเธอที่มีอยู่แล้ววันหนึ่งฮะเวนดี้พี่สาวของโจแอนอ่าจงของโจแอนนาเนี่ยนะฮะที่ห่างหายไปนานพร้อมกับข่าวร้ายที่อาจจะทำให้ครอบครัวของเธอถึงกับอันตรายโจแอนนาไม่มีทางเลือกครับจึงต้องบอกลูกสาวทั้งสองของเธอเนี่ยที่ชาติกำเนิดของเธอที่ว่าเป็นสืบเชื้อมาจากแม่มด ตระกูลของแม่มดนั่นเองนะครับที่มีพลังมหาศาลเมื่อศัตรูเก่าก็หวังจะทำลายตระกูลโบแชมป์ให้สิ้นซากสองสาวจะยอมรับพลังและก็หน้าที่ของเธอหรือไม่หรือว่าพวกเธอจะปกป้องครอบครัวของเธอได้หรือเปล่านะฮะติดตามได้ใน Witches of East End นะฮะทุกวันอังคารเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง Star World สามแปดเจ็ด แล้วก็ระบบ เอช ดี นะฮะสี่สองห้านะครับ เอาละมาถึงอีกหนึ่งเรื่องนะฮะก็เป็นซีรีส์แม่มดสุดลึกลับกันบ้างนะครับชื่อเรื่องว่า The Weird Maze Season สองนะครับอ่ะก็กลับมาครับเรื่องราวของ แม่มดสุดสวยสุดแซ่บเนี่ยนะฮะในแมนชั่นหรูใจกลางเบเวอรี่ฮิลล์กับฆาตกรรมอำพรางที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสาวใช้ของเธอคนหนึ่งเนี่ยฮะทำให้ต้องรวมตัวกันเพื่อช่วยค้นหาความจริงในซีซั่นที่สองนี้นะฮะพวกนี้ก็กลับมากับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะฮะกับเรื่องราวลึกลับเงื่อนงำที่ต้องแก้ไขพร้อมกับสาวใช้คนใหม่สุดสวยมาเสริมทัพด้วยเรื่องราวเริ่มต้นด้วยมาริซอลครับที่เหมือนว่าชีวิตจะจบลงอย่างราบรื่นในซีซั่นแรกเธอเริ่มต้นสัมพันธ์รักครั้งใหม่แล้วก็สิ่งที่โซลีอาเนี่ยนะฮะโซอิโซอิล่านะครับไม่ใช่โซลีอานะฮะโซอิล่าทราบว่าวาเลนติน่าเนี่ยกลับมาจากแอฟริกานะฮะขณะที่ เปรี่เนี่ยก็พยายามจะยุยงแทรกแซงระหว่างสเพนเซ่นะฮะแล้วก็ยังมีโรฟี่โรฟี่ฟักคัมเมนนะครับโอ้โหชื่ออ่านยากมากเลยนะฮะแล้วก็ยังมีอเลฮันโดรที่คุ้นเคยกับความสัมพันธ์จอมปลอมของพวกเขาด้วยส่วนแอนเดรียกับ อีฟลินนะฮะจะได้ว่าจ้างจากบอดี้การ์ดสุดหล่อก็เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องติดตามกันเลยนะฮะเรื่องราวเงื่อนงำทั้งหมดจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันได้เวลาสองทุ่มสี่นาทีนะฮะทาง Star World หมายเลขสามแปดเจ็ดระบบ เอช ดี สี่สองห้าทุกวันอังคารนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรามาเคลียร์ปัญหากับพี่เดียวกันนะครับสักครู่เดียวครับ